วงการการ์ตูนเมืองไทยเลยค่ะ เป็นเจ้าหญิงของวงการที่รักเด็กสุดๆ ค่ะ เพราะล่าสุดพี่แอนทองประสมเขาเปิดตัวรายการการ์ตูนใหม่ล่าสุด ชื่อกาลครั้งหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลย โดยรวมพลเพื่อนๆ พระเอกนางเอกนางงามผู้ประกาศ ทั้งพี่อ้ำแพทพี่เอชยาและอีกเพียบ มาช่วยกันเล่านิทานนะคะ และสร้างจินตนาการไปกับน้องๆ ถึงหน้าจอที่บ้านทุกหลัง พี่โลมภาคสุดฮากับเพื่อนๆนักแสดงช่อง 3 ส่วนพี่อ้ำก็ทำเซอร์ไพรส์ใช้เสียงหวานมาพากย์เป็นสาวสวย ซึ่งตอนแรกที่จะออกอากาศนะคะ ผู้จัดแอนทองประสมก็ขอประเดิมเล่าด้วยตัวเอง และพาน้องๆสู่โลกแห่งความฝันพร้อมๆกัน และตอนนี้เราก็มีภาพตัวอย่างมาให้ดูกันด้วยค่ะ
ตะเกียบปากก็ต้องปรับปรุงอย่างแรงนะ โอ้โหย ปากเหม็นแล้วยังมือหนักอีกแกไม่ไหวแล้ว
ลูกแพะค่ะใครจะเตะ
ใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำอายดิทำไมจะไม่อายล่ะ
โอ้โห ไม่เคยได้ยินเหรอ กางเกงลิงไง
แรกที่คุณแอนชวนมานะครับ ก็หลอกล่อทุกอย่าง
ตอบดีๆนะคะ
แหมเสียงผู้หญิงนี่มันก็ทำยากนะเนี่ย
ใช้ได้นะเนี่ย
ก็เขาบังคับมา